สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ คืนนี้จะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น เครื่องเล่นเทปนะครับ เป็นเทปคาสเซ็ตนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเครื่องเล่นเทปนี่ครับ ตลับเทปสมัยก่อน บางท่านที่กดติดตามช่อง Sisaket Channel อาจจะไม่ทันเทปพวกนี้นะครับ นี่คือเทปคาสเซ็ตนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ น่าจะเป็นชุดแรกของอมิตาทาทายังนะครับ ตั้งแต่สมัยเธอเป็นวัยรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ พอดีผมได้เครื่องเล่นเทปมานะครับ เป็นเทปคาสเซ็ตนะครับนี่ครับเทปคาสเซ็ตหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ได้ด้วยนะครับ แต่ ซี ดี ไม่อ่านนะครับ แนะนำไม่ให้เล่นนะครับ เอามาเล่นเทปอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ ผมลองแล้ว ซี ดี ไม่อ่านนะครับ ก็จะมีเพียงเทปนี่แหละครับ วิทยุก็ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ คลื่นแต่มันมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองลองเปิดดูก็แล้วกันนะครับ มีเสาอากาศครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาเสาอากาศขึ้นครับนี่ มีเสาอากาศนะครับ เป็น เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยี่ห้อโตชิบ้านะครับคุณผู้ชมครับ Toshiba TY-CK4 นะครับ เป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับดูเมนูภาษาญี่ปุ่นเลย เมนูต่างๆ เห็นแต่คำว่า ซี ดี แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นอกนั้นเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อย โวลต์หรือใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เออหรือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ก็ได้นะครับหนึ่งร้อย โวลต์หรือว่าหนึ่งร้อยสิบ โวลต์ก็ได้นะครับ ต้องมีหม้อแปลงนะครับนี่ครับหม้อแปลงผมมีมีมาด้วยนะครับ มีติดตัวนี้มาด้วยนะครับหม้อแปลงไฟนะครับ อ่าหม้อแปลงตัวนี้ก็รองรับร้อยวัตต์เลย แต่ตัวนี้กินไม่น่าจะถึงนะครับ น่าจะประมาณสิบกว่าวัตต์นี่แหละครับ ตัวเทปตัวนี้ก็ หม้อแปลงไฟไทย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกเป็น หนึ่งร้อย โวลต์ให้ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องเล่นเทปมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ มาดูทางด้านหลังดูซิ ก็สวยงามนะครับ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ ซี ดี แล้วก็เทปคาสเซ็ตนะครับจาก จากญี่ปุ่นนะครับ เป็น Made in Japan นะครับคุณผู้ชมยี่ห้อ โตชิบ้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อันดับแรกต้องเสียบหม้อแปลงก่อนนะครับ เสียบหม้อแปลงลงไปเลยนะครับปุ๊บนี่ครับเสียบหม้อแปลงลงไป มีไฟกระพริบกระพริบขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กลงไปได้เลยนะครับ อย่าไปเสียบ ปลั๊กตรงนี้เข้าเต้าตรงนี้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวช็อตนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ไฟไทยอาจะกดปุ่มปุ่ม power ก็คือปุ่มนี้นะครับคุณผู้ชมกดปุ่มนี้มันก็จะติดไฟขึ้นมานะครับ กด นะครับ ปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับ พอเราติดขึ้นมามันก็มีคำว่าเทปนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมลองกดอ่าวิทยุก่อนนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ลองลองดูนะครับ ซี ดี อ๋อ อ๋อมันมันมีคลื่นอยู่นะครับผมเห็นอยู่ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย น่าจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็ไล่หานะครับ วิทยุผมไม่สะดวกนะครับผมไม่ค่อย ถนัดเดี๋ยวผมจะให้ลองเทปก็แล้วกันนะครับจะลองอมิตาทาทายังนี่แหละครับคุณผู้ชม ลองให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่า ชุดแรกของทาทายังนะครับอมิตาทาทายังเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากการเล่นเพลงเวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ฟังได้ไม่นานแล้วก็จะหยุดพอสไว้ชั่วคราวนะครับอ่าเริ่มเลยครับ นี่ครับ โอ้เร่งเสียงเป็นตัวเลขได้ด้วยนะครับ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เทปอมิตาทาทายังชุดแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ หายากทีเดียวครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเล่นต่อเนื่องไปเลยเนี่ย เวลาที่อัพขึ้น YouTube นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับอาจจะโดนตัดเสียงออกไปเพราะฉะนั้นผมจะเล่นแล้วหยุดเล่นแล้วหยุดแบบนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมอาจจะเสียอารมณ์บ้างนะครับแต่ เนื่องจากกลัวติดลิขสิทธิ์ดีกว่าที่เราจะปล่อยขึ้น YouTube แล้วโดนดูดเสียงออกนะครับ เสียงดังดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
ถูกบังคับและก็ขู่เสมอ
โอ้โหเสียงดีทีเดียวครับโตชิบ้านะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเทปคาสเซ็ตยี่ห้อโตชิบ้าครับรุ่น ที วี ซี เค ซี เค สี่ นะครับนี่ครับ มีหน้าปัดบอกด้วยนะครับนี่เป็นหน้าปัดบอกว่าเทปนะครับคุณผู้ชมครับ แจ่มครับตัวนี้ สุดยอดหาหายากแล้วนะครับเครื่องเล่นเทปแบบนี้อ่าไปฟังเพลงกันต่อครับ อ่าหยุดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่านี่แหละครับคุณผู้ชม Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้ รีวิวขายเครื่องเล่น เทปคาสเซ็ตนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับหน้าตาของเทปคาสเซ็ตก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับอมิตาทาทายังครับชุดแรกของเธอเลยนะครับในสมัยก่อนนะครับเมื่อ ผมว่าน่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าปีสามสิบปีนะครับขายเก้าสิบห้าบาทนะครับ ถือว่าแพงมากนะครับสมัยก่อนเก้าสิบห้าบาทเนี่ย
นั้นต้องยอมทันที อย่าได้เถียงเดี๋ยวจะเจอไม้ตาย
อ่านี่ครับใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมจะลองลองกรอเดินหน้า นี่ครับ อ่าได้ยินเสียงอยู่นะครับกรอเดินหน้านะครับ นี่ครับ กรอเดินหน้าได้นะครับเดินหน้าถอยหลังได้อ่าลองเล่นดู
กับคนอื่น ยื่นคำขาดแน่นอน
อ่าเวลานั้นก็เอาออกมานะครับก็กดนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเด้งอ่า eject ออกมาแล้วกด play เลย
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจังเลย
นี่ครับกด eject ออกมานี่ครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับใครกำลังหาเครื่องเล่นเทปอยู่ก็ สั่งซื้อกับผมได้เลยนะครับนี่ครับมีหม้อแปลงให้นะครับเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นเลยเพราะฉะนั้นจะมีหม้อแปลงแบบนี้ให้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับเครื่องเล่น เทปคาสเซ็ตตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ